พี่น้องสบายดียามเช้า เปิดมาก็เห็นอันปันสีน ปันสีนโหลดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นมื้อบุญ ตอนนี้กำลังปันสีนแบ่งสีนกันแบ่งพูดกันพี่น้องเอ้ย สองพูด จับอะไรเอาหาร้อยบาท สองกองนี่อัน สองกองนี่อัน หนึ่งพันบาทพี่น้องเอ้ย หนึ่งพันบาทพี่น้องนี่นะ สิหนึ่งพันบาทพี่น้อง ก็สิมีเพียมี มีเพียมีหนังมีครบสุด แม้แต่กระดูกก็ยังบ่เหลือ <laughs> สินก็ดิ หนึ่งพันบาทพี่น้อง นี่นะ กองละหาร้อย สองคน อันนี้ก็เพียแน่แล้วก็ มีเลือดมีหนังเนี่ยแหละพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าแบบว่า ยำใส่กันหมดเลย ผู้ครัว ผู้ครัวซีนผู้แบ่งซีน บ่าวเวียดเป็นคนแบ่งแบ่ง ไก่หอดหมูบุญนะพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินซีนเด้อพี่น้อง แบ่งมาทุกอย่างเลย มีหยังก็แบ่งแบบว่าก็แบ่งครึ่งกันนะนะพี่น้อง ปันพูดซีนกัน กระดูกก็ยำใส่กันเลยพี่น้องเอ้ย มีดเพิ่นก็ <laughs> ผ่าก็บ่มี ผ้าผ้ามีบ่ อืม ต้องใส่ผ้าอีโต้คันบ่ใส่ผ้าอีโต้น่ะบ่ได้พี่น้องเอ้ย คันใส่มีดมันมีดหักโลดนะกระดูก โอ้ คันผ้าอีโต้นี่ก็ กระดูกแข็งปานใดก็บ่อยู่นะพี่น้องเอ้ย ผ่าครึ่งแล้วนี่
อืม จบ
แล้วจบเด้อันนี้เด้ถุงเด้
อะไรหนังเนาะ หนัง
<laughs> ยังบ่จบเกม ยังบ่แล้วว่าซั่นเพิ่นว่าจบลืม ลืมหนังพี่น้อง คนครัว อันนี้คนครัว
มามาเลยไปไปต้มน้ำใส่น้ำกับปุ่นนะ มันบ่มีได้นะ มาหลามา
ตอนกำลังแบ่งเพียพี่น้อง ตัดใส่ถ้วยไปเลย ตัดใส่ถ้วยหล่น
เปิดได้ไง
ปิดในกอกอยู่นอกน่ะ ประตูปิดกอกแน่เด้อ ประตู
ลืมถามบักอ้ายถ้วยใส่วุ่นไปมือนะเอามาแล้วบอก
จัก บ่จักนะ เสร็จเรียบร้อยเอามาทงทงยางเลือดตัวนั้นนะก็สิเอาใส่ เรียบร้อยพี่น้อง หนึ่ง ในกล่องนี่เบิด กล่องนี้พอดีหนึ่งพันบาทพี่น้องเอ้ย
อืมไฟใหม่หมอบาดนี้เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
โอเคพี่น้อง จบ ไปพี่น้องเขาก็ได้เลยเมื่อค่ะ
ยังสิอุ่นมันดีน้ำไล่อุ่นจักสิอุ่นเฮ็ดหยัง
เลือดบ่ก็อย่า ไปน้องเขาก็ได้อีกสี่เลย อีกสี่นะพี่น้อง เฮ็ดกิน เนี่ย ไปพี่น้องไปเมื่อ เมื่อกันเฮ็ดกินก่อน จักสิเฮ็ดอะไรกินพี่น้อง เฮือนเมตาเอา เมตาเมตา เบิ่งสิเมตาก่อน
เออได้แล้วได้แล้วบอ
มาเบิ่งของเมตาผู้ทั้งกินทั้งสารพัดเลย
ยังไม่ได้ถ่ายยังจักอย่างอันนี้นะ
ติ๊บข้าว ติ๊บข้าวเพิ่นกา
ยังไม่ได้ได้ยังเลย
ได้จ้ะ
ค่า <laughs> กินค่าดีเลย
มาเด้อมาเด้อ
ด้วย บาตากับพ่อเพิ่น กับ โอ้ย
จุจุวะ
จุจุ
ตัวเองว่าอีพ่อใหญ่นี่ฮะเป็นเพื่อนกับบอกเขาเบิ่งใน
อือ
YouTube
แซ่บบ่ แซ่บบ่
ฮะ
แซ่บเลย
อ้าวเจ้าบ่เห็นบ่หูปเฮาอยู่นะ
แซ่บดีว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
หูปเฮาในโทรศัพท์เจ้าน่ะ
แซ่บอีหลี
ตับหวานอืม
เจ้าเบิ่งเจ้าก็เห็นแล้วแหล้วเฮาหิวหมกแต้งอันหยะอยู่
อืม
เขา พี่ได้มึงโทษต้นเช้า
ป้าตัว เขาเฮือนนั่นลงเฮือนนี่ ไปเฮือนนั่นพี่น้อง ป้าเจ้าอ้อย อนามัยเดินเฮือน โอ้ อนามัยทางนี้กินละบ่ เฮือนเจ้าอ้อย เสียงปกปักปกปัก อันนี้ก็หาร้อยบ่
อืม
ป้า เอาก็ได้เต๋อ ได้เต๋อไปได้
คือคุยกระดก
น้องแม่ตาหน่อยน้องแม่ตานะ ก็น้อยหนึ่ง อันนี้ก็หาร้อยพี่น้อง ตาอ้อนเพิ่นเอาหาร้อยผู้ มันก็เอาหาร้อยเพิ่น ปั้นเจ้าปั้นกับไผซะกับดอนบ่ เอาในนี้ เอาในนี้เดี๋ยวเอานำกันนี้
บ่ อืมมาเลยนำลูกหาผู้เลยนำกัน
เอา
เดียวกัน
คือผู้หนึ่งรักผู้หนึ่งหน่อยบ่ เอาเอาคนละกองหมดจ้ะ
อืม
นี่
ก็ถือกล้องผักกล้องมันหรือว่า
คนละกอง
ปั้นกับกู้นี่ปั้น
อืม อันนี้
เห็นไหม
เจ้าของบ้านเองวะ
อ่ะก็จะได้จ้ะ
อืม
ก็ใส่ตอนมันคู่คนเนี่ย
เนาะ
คู่กล้องปั้น
ผู้กอง
หืม
คู่กองเลย
สิบสามกอง
อัน บ่ อืมหัวนั้นโตเท่าไรเขาจะเขาจะเห็นนะ
สิบสามพัน
สิบสาม ป้าหมื่นสามพี่น้องเอ้ย คนเป็นหยั่วๆเลยเนาะ สิบสามค่ะผู้ละพันผู้ละพันก็บ่หลายเนาะสิบกว่าคน
บ่ฮอด
ฮะ
บ่ฮอด
เอาเทือนเลย อ่าไอ้พอนั่งมีเพิ่นกำลังอัน เฮ็ดกินพี่น้อง กำลังสิผักซอย โอเคพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่ ถ้าบุไรจะไปหาช่วยหนากับพี่น้องเอ้ย